อันนี้คือสาเหตุที่มันเทศไม่ลงหัว แล้วก็ยอดงามเกินเนาะ <laughs> ยอดงามเกิน อันนี้หมาที่บ้านนะคะ ยอดงามเกินอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็อาจจะใช้ยาอั้นยอดก็ได้ ยาอั้นยอดนี่เราใช้ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ไร่มันเทศ อันนี้นะคะเป็นมันไข่เนาะ วันนี้จะมาพูดถึงสาเหตุที่มันเทศไม่ค่อยลงหัวนะคะ ว่าเกิดจากอะไรนะคะ เป็นผลมาจากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมาบอกเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ เมื่อกี้ก็ดูหัวมันเทศไปแล้วนะคะ อันนี้มันเทศ 2 เดือนแล้วนะคะ หัวก็ลงหัวแล้ว หัวเริ่มใหญ่แล้ว อันนี้เราก็อัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะ ค่ะ ยังไงก็ไปติดตามรับฟังกันค่ะ
ดกเลย
นี่นะคะ อันนี้คือเราพามาดูของเราก่อนเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มลงหัวแล้ว อันนี้คือยอดที่เอามาปลูก ยอดนี้หัวดกมาก <laughs> เพื่อนๆดูนะคะ เริ่มลงหัวแล้ว มันประมาณ 2 เดือน
ห้าหัว
โหดกนะคะเนี่ย
เออ แต่ไม่ชอบดกอ่ะ มันหัวเล็ก
<laughs> จากประสบการณ์ที่เราทำเนาะ ถ้าหัวดกมักจะไม่ค่อยใหญ่ หัวจะไม่ค่อยใหญ่นะคะ อันนี้ก็ส่วนใหญ่ที่เราทำเนาะ จากประสบการณ์จริงๆแล้วอะ การทำมันไข่ อันนี้เป็นมันไข่นะคะ จะเปลือกข้างนอกสีแดงๆเนี่ยที่เราให้ดูนะคะ แดงๆม่วงๆ ข้างในสีเหลือง มันเทศไทยเนาะ พันธุ์เนี้ยคือมันทำยากนะคะ ทำยาก แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ไม่ลงหัวนะคะ อันดับแรกเลยก็คือ แพ้ยาฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เราเคยเจอนะ ที่เราทำแล้วมันไม่ลงหัวนะคะ อันนี้คือประสบการณ์ของเราเนาะ คือแพ้ยาฆ่าแมลง แล้วก็แพ้ฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนก็พวกฮอร์โมนที่เรา นำมาใช้นะคะในการเร่งหัวมันเทศอย่างเงี้ยถ้าเราแบบซื้อแบบว่า เหมือนแบบซื้อบางยี่ห้อมาอะไรเงี้ย มันทำให้แบบ อาจมันเทศอาจจะแพ้แล้วก็ไม่ลงหัวได้
หัวมันชอบแตกอะ มันจะแตกเป็นร่องเป็นร่องเลย
อันนี้คืออาการของแพ้ใช่ไหม
ใช่แบบเหมือนมันแบบมันเร่งเกินอะ เร่งหัวมันเกินอะ
ก็ ส่วนใหญ่ก็เนาะ ถ้าแพ้ฮอร์โมนอย่างเงี้ยนะคะฮอร์โมนเร่งหัวก็มันทำให้หัวแตก หัวแบบใหญ่แล้วแตกหัวมันไม่สวย นะคะแต่ฮอร์โมนที่เราแนะนำไปนะคะบิ๊กโด่งก็อันนี้คือเราอะใช้แล้วมันได้ผลเราก็แนะนำไปแต่ว่าเราไม่ได้แบบว่าเป็นตัวแทนขายแล้วให้เพื่อนๆมาซื้อกับเราอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะก็ลองถามร้านยาอย่างเงี้ยอาจจะมียี่ห้ออื่นที่แบบดีกว่านี้ก็ได้นะคะไปถามร้านยาร้านขายยาดูก็ได้
อืม บางตัวก็อาจจะใช้แล้วหัวใหญ่ดกกว่าบิ๊กโด่งก็ได้ครับ
เนาะ อันเนี้ยแต่ที่เราแนะนำคือเราลองตัวเนี้ยแล้วมันโอเคเนาะ
อืม
มันก็มีบางตัวที่ไม่โอเคแต่เราก็แบบไม่พูดชื่อไงคะ <chuckles>
อืม
ไม่อยากพูดชื่อเนาะ ก็แนะนำตัวที่มันโอเคนะคะ หรืออาจจะมีแบบเพื่อนๆแบบ
ใช่เพื่อนๆใช้ตัวอื่น
ใช้ ตัวอื่นแล้วแบบได้ผลก็แนะนำเรามาก็ได้เนาะเดี๋ยวเราก็จะไปหาซื้อมาถ้ามันได้ผลเราก็จะแนะนำเพื่อนๆอีกทีนึงนะคะ อันนี้คือสาเหตุที่มันเทศไม่ลงหัวแล้วก็ยอดงามเกินเนาะ <chuckles> ยอดงามเกิน อันนี้หมาที่บ้านนะคะ ยอดงามเกินอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็อาจจะใช้ยาอั้นยอดก็ได้ยาอั้นยอดนี่เราใช้
ไฮล็อกชื่อยา
ไฮล็อก
เดี๋ยวไปดูที่บ้านมันมีเปล่า
เดี๋ยวเรารีวิวให้ฟังเนาะอันนี้เราอยู่ที่ไร่เนาะ ไฮล็อกนะคะใช้ยังไง
ก็ใช้ฉีดพ่นนี่พ่น
ใช้ตอนที่แบบ
ฉีดพ่นทางใบอ่ะ
ใบมันงามเนาะ
มันงามมันงามเกินอ่ะ
ถ้าเราเห็นว่ามันงามอะ อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยงามเนี่ย
ใช่พอดี
เพราะว่าเนี่ย
<laughs>
อย่างเงี้ยอย่างของเราเนี่ยมันไม่ค่อยงาม มันพอดีนะคะ
มันเพิ่งจะแตกด้วยมันโดนอันนี้หนวดตัวอะไรหนอนกัดใบ มันเพิ่งจะแตกมาเนี่ย เพิ่งจะดี
อย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ใช้นะคะแต่ถ้ามันงามอย่างเงี้ยเราก็ใช้ยาบล็อกยอดอั้นยอดนะคะ เราใช้ไฮล็อกเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะรีวิวให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะคะเดี๋ยวคลิปนี้เราอยู่ที่ไร่อยู่เนาะ อันนี้ก็คือสาเหตุหลักๆนะคะที่ทำให้มันเทศไม่ค่อยลงหัว เพราะว่าเห็นเพื่อนๆถามกันเยอะมากเลยว่าทำยังไงแบบมันเทศมันไม่ลงหัวเนาะ ถ้าเป็นมือใหม่อย่างเงี้ยเนาะก็ทำยาก
แต่ ปกตินะมันเทศมันก็ลงหัวของมันอยู่แล้วถ้าเราไม่ เหมือนไม่ไปเร่งมันมากอะ มันกำหนดมันก็ลงหัวของมันอยู่แล้วแหละ
อย่างบางคนตกใจไงแบบอ้าว2เดือนไม่ลงเนี่ยบางทีก็ต้องรอ
อืม บางคนเขาอันนี้ไง เร่งปุ๋ยเร่งยาเร่งมันไปทางรากทางเครือหมด อันนี้เราก็ เอาเป็นไม่ค่อยได้ฉีดเลยนะฮอร์โมน <laughs> เพราะไม่ค่อยมีเวลาไง
อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ฉีดฮอร์โมนเนาะแล้วก็ปล่อยไปตามธรรมชาติของเขา
เออมันก็ลงหัว ก็ถือว่าโอเคอยู่แต่บางเจ้าเขาหัวใหญ่กว่านี้
บางเจ้าที่เราเห็นใน Facebook เนาะเพื่อนๆของเพื่อนๆก็ใหญ่อยู่นะคะหัวใหญ่หัวสวย
ใช่ครับเห็น 2 เดือนเขาหัวยังใหญ่เลย
ของเรายังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เลย นี่ก็พามาดูไร่เนาะแล้วก็มาบอกสาเหตุที่มันไม่ค่อยลงหัวแล้วก็คำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับมือใหม่เนาะถ้าใครสงสัยยังไงก็ทักเรามาได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง AT Style ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันคลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ